นี่ครับนี่นะครับรูปผลไม้ป่านะครับมะไฟป่านะครับนี่คือมะไฟป่านะครับทุกคนดูนะครับนี่คือมะไฟป่านะครับเต็มต้นเลยนะครับนี่สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในของมันนะครับ นี่ครับผมเด็ดให้ดูนะครับ นี่ครับเนื้อข้างในของมันเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อมันจะติดในนิดนึงนะครับแต่รสชาตินี่ก็คือหวานเปรี้ยวนะครับครับ นี่ครับต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับใบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับลูกมันจะสีเหลืองแบบนี้สีเหลืองสวยเลยนะ นะครับ รสชาติก็ อร่อยมากนะครับ นี่แหละครับมะไฟป่า
ไม่ได้มีต้นเดียวนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนะครับ มีอยู่ห้าต้นนะ ลูกเต็มต้นเลย ก้าวเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
ให้ทำด้วย
เดี๋ยวเราจะส่งลิงขึ้นไปนะครับ เก็บมะไฟ
นี่ครับทุกคนโอ้
ไม้ป่าไม้ไฟป่าครับ
แล้วก็เก็บมะไฟนะครับแล้วก็ได้ประมาณ
ซ้ำๆได้เลย
ครึ่งเลย นี่ได้เยอะมากเลยนะครับทุกคนจากต้นนี้ครับยังเก็บไม่หมดนะครับมาดูครับ นี่ครับยังเก็บไม่หมดนะครับนี่แหละครับมะไฟป่านะครับนี่ไหมครับมะไฟป่า
หวานตัวนี้
นี่แหละครับ มะไฟป่า
อืมต้นนึง
ตอนสุกนี่มีรสชาติ
ซ้ำๆเลย
ตอนสุกนี่ มีเอ่อ รสชาติเอ่อหวานเปรี้ยวนะครับตอนสุกมีรสชาติหวานเปรี้ยวนะครับ
หลายต้นเลยพี่น้อง
ตอนสุกจะมีรสชาติหวานเปรี้ยวนะครับต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับต้นมันจะเป็นอย่างนี้
นั่นหมดเลยมีแต่ปลาหมกไฟ
นี่นะครับต้นมันนี่นี่นี่ต้นนี้นะครับมีประมาณห้าต้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ต้นมะไฟนะครับ ไฟป่าจะหวานเปรี้ยวนะครับนู่นเห็นไหมครับเหลืองๆลูกเหลืองๆอ่ะมะไฟป่านะครับ นี่ครับเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าสุกแล้วถ้าสุกแล้วจะเป็นเอ่อเม็ดสีเหลืองนะครับ เป็นเปลือกสีเหลืองนะครับเนี่ยครับเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ รสชาติมันจะแบบ อ่าหวานเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับลูกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นพวงอย่างนี้นะครับ ทุกคนดูครับลูกมันจะเป็นพวงอย่างนี้เลยครับ
โอ้คุณขายสูงเนาะ
นี่นะครับโอ้โห ให้อ่าคุณก้าวบรรยายนะครับ
ไม่
บรรยายเลยครับจะมีรสชาติยังไงครับ
ก็มีรสชาติหวานเปรี้ยวกับ จากดอกทางดอกทางดอก
โอ้รสชาติหวานเปรี้ยวใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเปลือกเวลาสุกมันจะเป็นสีอะไรครับ
เปลือกมันจะเป็นสีเหลืองข้างในมันจะออก สีชมพูครับสีชมพูขาว
เนื้อมันติดในไหมครับ
ติดครับ
นี่คือการบรรยายจากคุณก้าวนะครับ บอกว่ารสชาตินี่ดีมากเลยนะครับ รสชาตินี่ จนเขาอธิบายไม่ถูกนะครับรสชาติที่แบบมาหนึ่งก็คือหวานเปรี้ยวเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นผู้เก็บของเรานะครับ ก็พ่อพ่อผมเองนะครับเป็นผู้เก็บนะครับนี่นะครับพ่อผมนะครับเป็นผู้เก็บนะครับ แล้วก็พยายามส่องหาต้นไอ้มะไฟอยู่นะครับ แต่นี่นะครับ นี่เก็บไม่หมดนะครับเพราะว่าต้นมันเล็กครับปีนขึ้นไปไม่ไม่ค่อยได้เพราะครับเพราะว่ามันอยู่สูงครับนี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ